สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับ สมาชิกทุกท่านเข้าสู่โครงการบ้านคำมุกนะครับ ผมชื่อแมนนะครับ เป็นเจ้าของโครงการบ้านคำมุกนะครับ ผมนะครับติดต่อลูกค้าเองนะครับ แล้วก็ เดินเอกสารเอง แล้วก็ลูกค้านี่ก็ประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ชอบที่จะพูดคุยกับ เจ้าของโครงการ โดยตรงนะครับ แล้วก็สำหรับโครงการบ้านคำมุกนะครับ จะสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ด้วยคุณภาพ และการบริการ นะครับ วันนี้นะครับสั้นๆนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่สามารถที่จะ ช่วยหรือสามารถที่จะสร้างกำลังใจให้กับทุกท่านได้นะครับ เกี่ยวกับความสุข นะครับ บางครั้งทำไมผมถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่า ถามลองถามดูตัวเองนะครับว่า เอ่อเมื่อท่านมีเงินเยอะๆหรือเมื่อท่านเป็นเจ้าของโครงการแล้วนะครับ เมื่อท่านนั้นได้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับท่านก็ จะต้องมีความสุข ถูกไหมครับ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับกับ จากวันนี้จนถึงวันที่ท่านมีความสุขหรือจนถึงวันที่เอ่อที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วท่านยังแบบ ไม่เข้าใจ กระบวนการหรือไม่เข้าใจ จุดประสงค์ ของการที่ว่า จะต้องรอถึงวันนั้นนะครับหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีนะครับ บางคนเป็น สามสิบปีสี่สิบปีก็มี นะ แล้วเขาค่อยไปมีความสุข นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ กับการที่วันนี้ท่านยังไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้แหละครับท่านจงมีความสุข มันจะมีความสุขได้ยังไง ในเมื่อสถานการณ์ก็แบบนี้ในเมื่อ เอ่อเงินในกระเป๋าก็ยังมีแค่นี้ในเมื่อสังคมแวดล้อมก็ยังเป็นแบบนี้มันจะมีความสุขได้ไงจะบ้าหรือเปล่า จริงๆครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้นะครับท่านยังไม่มีความสุขท่านยังพูดจา กับ เพื่อนๆไม่ดียังพูดจากับลูกไม่ดียังพูดจากับลูกค้าไม่ดีหรือยังพูดจากับคนรอบๆข้างไม่ดีเนี่ย บางครั้งเนี่ยท่านก็ยากที่จะมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับมีความสุขโดยการที่บอกว่าสมมุติวันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นผมยก ผมยกวิธีคิดของผมก็แล้วกันสมมุติเล่นๆเนาะ วันนี้ผมนั่งในรถผมก็จะยกตัวอย่างรถก็แล้วกัน สมัยก่อนนะผมก็จะเป็นเคยมีไหมครับแบบเจอแบบขับปาดหน้าเจอแบบขับ กวนๆเออ เป็นไงครับคนส่วนใหญ่หรือผมสมัยก่อนนะผมก็จะต้องอารมณ์เสียผมก็ จะต้องหงุดหงิดผมก็จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรทำมาใช่ไหมทำมาก็ตอบกลับนะครับ ทั้งๆที่มันไม่จำเป็นเลยถ้าเราฉลาดทางความคิดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ความคิดให้ให้มันฉลาดให้มันรู้ทันกับความคิดของเราด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการคิดกลับกันนะครับกลับด้านโดยโดยโดยคิดว่าสมมุติเหตุการณ์แบบเดียวกันเนาะที่มันเกิดขึ้น เราก็จะต้องคิดคิดไปเองเลยนะคิดไปว่า เออก็เขาคงจะรีบเนาะเขาก็เลยมาปาดหน้าเราเขาคงเขาคงจะรีบเขาก็เลยขับแบบแซงหน้าเราไปเลยหรือ เขาอาจจะไม่ทันมองก็ได้เออก็ไม่เป็นไร เห็นไหมครับ แค่เหตุการณ์เดียวกันนะแต่เรา คิดต่างมุม นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันยากไหม ถามว่ามันยากแต่ถ้าฝึก มันก็ทำได้ครับ แต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยรู้นะเรื่องนี้ผมไม่เคยรู้เพราะว่าผมได้ยินแต่เขาพูดสุภาษิตก็พูดบ่อยเหรียญเดียวมีสองหน้าเหรียญเดียวมีสองหน้าแล้วแล้วยังไงครับมันมีหัวกับก้อย ก็เขาไม่ได้อธิบายให้ผมฟังแล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจว่า อ๋อมัน ให้เราเปลี่ยนหลักคิด ว่าถ้าถ้าว่าเราอยากจะมีความสุข นะเราก็ให้คิดอีกแบบนึงเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเราก็คิดอีกแบบนึง นะครับ คือบางครั้งเนี่ย ถ้าหากว่าเราอยู่ในสังคมแวดล้อมที่คิดอยู่แบบนั้นเราก็ไม่หลุดพ้นนะครับ ให้งดเลย ข่าวสารอะไรที่แบบคือถามว่าผมเจ๋งขนาดไหนถามว่าผม ผมเนี่ยเอาตัวรอดได้ไหมคือต้องต้องขอยอมรับตรงๆว่าบางจังหวะผมก็ ผมก็หลงหลงลืมลืมไปเหมือนกันนะก็เข้าไปในห้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณไม่มีทางที่จะรอดได้หรอก Facebook เนี่ยทุกคน